สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน วันนี้ก็ไปหาเรื่องชาวบ้านมาเม้ามอยกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆขานะคะ ก็คืออย่างเคยนะคือไปสุมไปสิงอยู่นะหลายๆเพจนะในหลายเพจนะเกี่ยวกับสายฝอแล้วกันเพื่อนๆขาของนะเกี่ยวกับสายฝอนะก่อนอื่นนายก็ต้องขออนุญาตออกมาเม้ามอยเล่าต่อหรือว่า เป็นกำลังใจหรือว่าเขาเรียกอะไรล่ะ อันนี้ขอกำลังใจนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือขออนุญาตเจ้าของโพสต์ก่อนนะคะนายก็ไปเอามาจากในเพจเพจหนึ่งนะครับเพื่อนๆขานะ ก็คือเขาแบบว่ามาขอกำลังใจนะ คือทีนี้เราก็จะมาแบบว่ามาประมวลผลมาพูดคุยมาเม้ามอยกันนะว่าควรจะทำยังไง ควรจะแนะนำยังไงนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนขาเรื่องมีอยู่ว่า คือผู้หญิงคนนี้ก็คือ ได้เดทกับชายชาวอังกฤษนะ เมื่อปีที่แล้วนะคือเจอกันหนึ่งครั้ง เจอกันหนึ่งครั้งไปทริปด้วยกันสองทริปก็คือเจอหนึ่งครั้งนะเจอหนึ่งครั้งแล้วก็ มีไปเที่ยวด้วยกันนั่นเองนะไปเที่ยวด้วยกันต่างจังหวัดนะแล้วก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบว่าไปไปมามานะเพื่อนขานะคือจนเขาก็คือแบบว่าได้กลับอังกฤษไปนะ ในขณะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาก็แบบว่าโหยหาคือแบบว่า in love นะคือไม่อยากแยกจากเราอ่ะนะคือแบบว่าคือแสดงออกว่าเขาก็คืออยากอยู่กับเรานั่นเองนะอยากอยู่ผู้หญิงคนนั้นนะ และกลับมาหาผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่ไทยแบบว่าก็คือแบบว่าทนความคิดถึงไม่ไหวนะก็เลยแบบว่ากลับมาหาผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนขาเนาะก่อนกำหนดเนาะ ทีนี้อ่ะครั้งนี้ก็คือแบบว่าครั้งนี้ ที่กลับมาครั้งนี้คือลองมาอยู่ด้วยกันแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอด24อยู่บ้านเดียวกันนั่นเองนะคือมาลองใช้ชีวิตในบ้านเดียวกันนะทุกอย่างมันก็คือ เป็นไปได้ด้วยดีคือไม่ทะเลาะนะไม่มีทะเลาะไม่มีตะคอกไม่มีโวยวายนะปัญหาเดียวนะปัญหาเดียวของชายฝรั่งคนนี้ก็คือ เขา ไม่ชอบน้องหมานั่นเองไม่ชอบสุนัขนะที่ให้อยู่ในบ้านนั่นเองนะคือผู้หญิงคนนี้คือมีน้องหมานะมีน้องสุนัขอ่ะพันธุ์เล็กนะพันธุ์เล็กนะแต่คือก็แบบว่าแค่ปล่อยให้วิ่งเล่นนะแล้วก็เอาน้องเข้านอนในบ้านนะปัญหาเดียวนะปัญหาเดียว ของชายฝรั่งก็คือไม่ชอบน้องหมานั่นเองเพื่อนขาเนาะส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยคือก็คือแบบว่ามีการแชร์กันนะคือมีการแชร์กันคือฝ่ายหญิงก็คือมีการ ออกค่ากินนะถ้าไปเที่ยวถ้าไปกินเที่ยวกินคือมีการแชร์กันนั่นเองนะคือเรื่องค่าใช้จ่ายคือไม่มีปัญหากันนะครับเพื่อนขานะก็คือมีปัญหาแค่เรื่องน้องสุนัขนะ และจุดพีคก็คือ เขาเรียกอะไรไหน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 ไปไหนแล้วคือโอเคนะคือ อยู่มาวันหนึ่งนะอยู่มาวันหนึ่งนะเมื่อ3 วันที่แล้วคืออยู่มาวันหนึ่งแล้วกันนะก็คือแบบว่าเขาคือแบบผู้ชายคนนี้คือมีเพื่อนนะมีเพื่อนฝรั่งแล้วกันมีเพื่อนไม่รู้นะมีเพื่อนอยู่อุดรแล้วกันนะคือเขาก็ได้ไปหาเพื่อนนะไปหาเพื่อนแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้คือรับรู้ว่าฝรั่งนะฝรั่งก็คือมีเพื่อนอยู่นะคือเขาคือไม่ได้ปกปิดอะไรนะคือได้บอกตั้งแต่เดทแรกแล้วนั่นเองนะทีนี้เนี่ยก็คือเขาก็ได้ไปหาเพื่อนนะไปหาเพื่อนนะไปเยี่ยมเพื่อนนะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลนะเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นจริงๆเนาะ แต่ไม่รู้เพราะอะไรอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งวันนี้เขาอยู่มาวันหนึ่งได้รับข้อความว่า เราน่าจะเข้ากันไม่ได้ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ก็คือไม่ได้บอกเหตุผลนะก็คือในโพสต์ก็คือไม่ได้บอกเหตุผลว่าผู้ชายอ่ะเข้ากันไม่ได้เนี่ยเพราะเหตุผลอะไรนะแต่คือน่าจะมาโพสต์แบบว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องกับ ฝ่ายหญิงนะน่าจะเข้าใจว่า มีเรื่องเกี่ยวกับน้องหมานั่นเองเนาะ ฝ่ายหญิงก็คือนอยนะนอยคือเสียใจนะเพราะว่าใช้ชีวิตด้วยกันนะ ก็คือไม่นานมากแต่ก็คือชอบผู้ชายแล้วกันนะผู้ชายเป็นคนที่สุขุมนะสุขุมเนียบนะก็คือแบบว่า นะก็คือแบบว่าปลงไม่ตกแล้วกันคือฝ่ายหญิงก็คือแบบว่าน่าจะแบบว่าคือยังงงอยู่ก็คือเหตุผลไม่เพราะว่าไหนก็คือไม่รู้ว่าเหตุผลที่จริงแล้วอะที่เขาเลิกกันอะที่ฝ่ายชายขอแบบว่าขอเลิกนะขอเลิกขอห่างนะขอห่างนะขอยุติการเดทนู่นนั่นนะมาจากเฉพาะเหตุของน้องหมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้ก็คือฝ่ายหญิงก็แบบว่ามาขอกำลังใจนะหรือว่ามาขอคำแนะนำนะว่าจะให้ move on ไวๆนะครับเพื่อนๆขาเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับโพสต์นี้เพื่อนๆขายาวหน่อยยาวจริงแหละ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับโพสต์นี้ครับเพื่อนๆขาเนาะแต่นี่คือถ้าตามความคิดเห็นของนายคือมันเป็นแค่เดทครั้งที่สองนะเดทครั้งที่สองคือแบบว่ามันก็ แบบว่ายังไม่ลึกซึ้งดีพอนะยังไม่ลึกซึ้งดีพอและที่สำคัญก็คือ เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ว่า มัน เกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าถ้าเป็นไนท์จริงๆคือมันใช่เรื่องน้องหมาอย่างเดียวหรือถ้าคือในเว็บแรกของไนท์คือมันใช่เรื่องของน้องหมาอย่างเดียวหรือที่ฝ่ายชาย move on อันนี้คือไนท์คิดว่าไม่น่าจะใช่นะบางทีมันก็น่าจะต้องมีเรื่องอื่นอยู่ด้วยนะแต่คือก็คือไม่รู้นะคือก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าของโพสต์ก่อนนะคือ move on ค่ะหาใหม่ค่ะสาวเนาะหาใหม่ค่ะสาวนะหาคนที่รับได้ทั้งที่เราเป็นนะรับได้ทั้งที่เราเป็นหรือว่าเราเลี้ยงหมานะ <laughs> ว่าไปนะคือหาคนที่รับได้ทุกสิ่งนะบางทีก็ถ้าคนไหนรับไม่ได้ก็คือ move on นะหาใหม่นะหาใหม่นะคือ ผู้ชายนะผู้ชายดีๆอ่ะเยอะๆมีเยอะแยะมากมายนะอย่าไปใส่ใจนะอย่าไปใส่ใจความหล่ออย่าไปใส่ใจความสุขุมนู่นนี่นั่นนะหาใหม่หาใหม่เอาคนที่อยู่กันด้วยกันแล้วสบายใจดีกว่านะดีที่เขา move on ก่อนนะดีที่เขามาบอกคือแค่เดทที่สองก็คือโอเคเราจะได้ไม่ต้อง รักเขาข้างเดียวนู่นนี่นั่นนะ แต่ ก็คือ มันก็นะคือก็คือฝ่ายพูดยากนะคือฝ่ายชายก็แบบว่าครั้งเดทแรกนะเดทแรกคือแบบว่ามันก็แบบว่าลึกซึ้งแบบว่านะ มันก็เนาะเดทแรกคือรู้สึกว่าโหยหาความรักความเมตตา <laughs> นู่นนี่นั่นนั่นเองนะคือเดทแรกฝ่ายชายก็แบบว่ามันก็นิดนึงนะนะแต่พอมาเดทที่สองบางทีมันอาจจะ จำเจหรือเปล่าพอมาลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะบางทีก็พอลองใช้มาลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงว่างั้นเถอะเนาะบางทีอะไรอะไรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะความแบบว่า เขาเรียกอะไร ถ้าผู้ชายมันชอบอ่ะเขาเรียกอะไร <laughs> ชอบความอ่ะตื่นเต้นระทึกขวัญนู่นนี่นั่นบางทีมันก็อาจจะแบบว่าถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันมันอาจจะแบบว่า มันก็มีอีกความคิดหนึ่งคือมันไม่ได้ตื่นเต้นแล้วไงบางทีนะก็คือแบบว่านะมันก็นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลฝ่ายชายก็คืออะไรนะถ้าเขาบอกว่าฝ่ายชายมันมาจากเรื่องของน้องหมาอย่างเดียวคือในคิดว่าคงจะไม่ใช่นะถ้าผู้ชายไม่ชอบน้องหมาก็คือแบบว่าโอเคนะก็คือแบบว่าเธอก็ไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ต้องรับผิดชอบน้องหมาสิใช่ไหมก็คือแบบว่าไปอยู่ที่โรงแรมที่ไปอยู่ที่อื่นสิที่น้องหมาคือให้คนอื่นเลี้ยงไปแล้วกันนะคือเดทนี้ก็คือแบบว่าเราถ้าอยากอยู่ด้วยกันสองคนก็ไปเช่าโรงแรมอยู่สิก็คือไม่ต้องเอาน้องหมามาใช่ไหม ก็คือต้องคุยกันโดยตรงนะแต่คือนายคิดว่าไม่น่าจะแบบว่าผู้ชายน่าจะมีอื่นนะกันนะผู้ชายน่าจะมีคนอื่นหรือว่าเพื่อนนะบางทีไปเยี่ยมเพื่อนจริงหรือเพื่อนคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าไปเจอใหม่นะเพื่อนนู่นนี่นั่นก็คือมีหลายสาเหตุมากเลยนะมีหลายความคิดมากเลยนะครับเพื่อนๆขาเนาะ นี่เลยครับเพื่อนๆเอาแค่คร่าวๆนะแต่นายคิดว่าคงจะไม่ใช่แค่สาเหตุแค่น้องหมาอย่าเอาน้องหมามาเกี่ยวนะน้องหมาไม่เกี่ยวนะคะเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ได้นะว่าความคิดเห็นยังไงนะแต่คือนะน้องขอกำลังใจก็ขอกำลังใจนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ